แม่งย้อนครับพวกเราเป็น ดีง่าย
ในสวนของตาป่องคือเขาล่ะพี่น้อง
ไปหายากครับ
เบิ่งหมักถั่วเล่า เราปลูกหมักถั่วไว้กำลังสิเป็นหน่วยหน่อยตัวนี้ จังหน่อยก็ได้เงินน้ำหมักถั่วอีก เอาคือพ่อเก็บเหรออีตาเนี่ย
ยำที่หน่อย
โอ้ของข่อยก็มีข่อยก็ปลูกอยู่
ก็นั่น ก็ฉีดยาหรอฉีดยาหรอ
นี่ เท่ามันนี่เท่ามาเบิ่งอันเพิ่นเฮ็ดข้างหมักถั่วดีๆ นี่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดข้างเพิ่นใส่ หลักฝัง เป็นระยะแล้วก็เอาซื้อ
หา มัน บ่ไหวดอก
ตะข่ายมาผูกทั้งเทิงดอกจองทั้งไต เฮ็ดจังสี่ดีๆเฒ่า นี่ เฮ็ดดีให้แล้วเราเฮ็ดดีๆเพิ่น
เฮ็ดลักเฮ็ดลักเฮ็ดลักไปเลยตัวนี้
พ่อใหญ่แม่ นั่นเห็นบ่มาเบิ่งตัวอย่างเอาเพจของเฮา
อันนี้ เอา ดังใส่เลย
นั่น
นี่
ถั่ว ถั่วหน่วยอ้วนดีเนาะ ขอยำจังหน่อยเด้อ
กินด้วย
นั่นหน่วยใหญ่เลย
ยำบ่ได้กินเลยเด้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วเลี้ยงแถว เลี้ยงขยะ
เบิ่งแหน่หุย อ่อนซ้อนแท้
เป็นตัวเสียบยำยำยำไปยำมาได้ค่ายถิ่นเสียบ่ได้เงิน เงินบ่ได้มันน่ะบ่เหลีย
ตาเอาอันหยังขีดมันนี่ตา จังคือมันจังดอกคือจังส่งเป็นตะหน่วยดกแท้
โอ้ยสุปีปานนี้มันเป็นหวดแล้วตัว นี่เห็นว่าเป็นหน่วยนี่
นี่มันเป็นจังไดมันแรงติ
สุปีปานนี้มันกองอยู่ดินเต็มไม่ขาวจากฟ้าก็ขึ้นมา มันแม่งจ่อ จ่อดอกมันแม่งอันแห่มุดตัวแดง จ่อดอก
แม่งที่มันไต่มันอยู่ซ้ำ
มันไต่ออกทุกคืน
โอ้ ป้าดโถนี่
อันซ้ำมันได้เก็บ พักเอาดิเนี่ยกันซ้ำนี่แล้ว
ไอ้อันนี้ไปซื้ออยู่ไสนี่ตาตะไคร่นี่
อยู่โกสุม
อยู่โกสุมร้านใด
ร้านนั้น พ่อนิวัฒน์
มันเม็ดเท่าใดนี่หมู่นี่
ผู้นี่เส้นละอัน80 บาท
เส้นหนึ่งยาวปานใดตา
เส้นหนึ่งยาวเส้น ยาวเติบ
บ่คัน
มันสิได้สองเส้นนี่เหรอ
ครบเครื่องแล้วที่นี่ที่
คันยาวซ้ำนี่คันยาวซ้ำนี่นี่
แบ่งสามดิเนี่ย
นี่
ฮะ
เอาเส้นหนึ่งแบ่งสามมานะ
เส้นหนึ่งแบ่งสาม้
โอ 80 บาทเนี่ย
เออ
80 บาทนี่มา ได้ไปสามคู่
เออสามข้องกะเหลียกะไปต่อกันนิดนึง
โอ้ยขอเฮ็ดจังซี่ล่ะเฒ่าของเฮาอ่ะ
อืม
เฮ็ดจังซี่ดีกว่า
อืมเดี๋ยวนี้แหละดี
เส้นหนึ่งแบ่งสามก็ถึงเฮาก็สิประมาณสองเส้นก็พอตัว
สี่สาม
เอ้าทางนี้ก็มีข้าวโพดอีกค่ะเนี่ย
เออ
อันนี้พันธุ์ไหนวะ
พันธุ์เดียวกันนะอันนี้พันธุ์อัน ข้าวเหนียวอันนั้นซุปเปอร์
อืม
อันตายางไปทางผู้น้องบานหรือผ้ายางไปทางคู่สาดูทางพี่มั้ง
ไปไปมันก็บัดนี้
ยางให้เพิ่นคู่สา
ย่างบัดนี้ไป
นี่บักทั่วไหม โอ้สิเฮ็ดจังซี่ดอกพี่น้องบัดนี้ เฮ็ดดีดีเราเฮ็ดดีดี ปลูกไว้ รายได้เข้าซุมื้อแล้วผู้เฒ่า พ่อใหญ่เดชบ่อยากเฮ็ดติพ่อใหญ่เดช
แซง
<laughs>
เฮ็ด
อันนี้มันหยังนี่พ่อ
บักแซง
โอ้ บักแซง กำลังขึ้นข้างแซงพี่น้อง ปลูกบักแซง ตากไปพุ่นก็แม่นบักหยัง บักน้ำบ่
แตง
แตง
แตงข้าง
บักบวบเป็นหยังก็เป็นสิ
บวบกลม
เหลี่ยมน้อย บักบวบพวง
เออ
โอ้ นั่นน่ะ แล้วมันอยู่ของอยู่ดินไหม พุ่นไหม
เออ เอา ใส่ดู บักบวบอีหยังก็ซื้อมัน
บวบพวง
เอ้า ก็บ่เคยเห็น พี่น้องเคยเห็นบ่จังเสีย บักบวบพวงติ
บ่ขมจ้ะ
แซ่บบ่ ลวก
แซ่บตัว
เออ
มันบ่ขมคืออันนั่นติ
บ่
บักบวบหมู่ยาวๆ ซุมื้อมันเป็นหยังคือขม
ไปได้แนวมาแต่ไสนี่ เพราะอันตะหักแท้ เอาเปาะไอ้แปะ
นี่ตั้งเทิงยังหลายตัวมัน
เอา ขอในไปวานได้บ่
อยู่ตั้งเทิง
นี่ นี่
เอาหน่วยแห้งเถอะ
นี่อยู่
เออ เอาหน่วยแห้งมันไป
นี่กวางอยู่ดินหมู่นี่
เดี๋ยวพอเอาไปปลูก เฮาบ่เคยมี ป๊าดโถ เขาเฮ็ดคักเนาะ เป็นไงนะ ได้ยินแต่สื่อ ได้ยินแต่ข่าว ตาโอดเว้าให้ฟัง เก็บหน่วยแห้ง มันสิมีในบ่ล่ะ
มีเด้ เนี่ย
เอาเถอะ เอาไป อาเทียได้จักสองสามหลุม
ได้ ได้
พุ้นน่ะ ป่าบักถั่วเล่า นี่เราปลูกกล้วยหลังคู หนองน้ำเล่าพี่น้อง เลิกปานใดนี่พ่อตา มันแล้งเนาะ ปีบางหันเนาะ
แสดงว่าเลิก
ขุดสา สามีจักหน่วยนี่ ตา ทางใต้มีหน่วยเดียว แต่ว่ามันก็เลิกเนาะ น้ำเฮ็ดจังได๋ หดเอาติ หรือตักหด หรือว่าใส่ปั๊ม
หด
สวนเนี่ยตักหดทั้งหมดเลย ป๊าด
ก็จูบใส่แล้วก็โคตรจูบใส่ นี่เคียงตั้ง ตัวนี่ก็หดละ
ตักถั่วก็ตักหด โอ้ ขยันเติบตัวนี่เนาะ ตักหดอะ
ลูกเขามาเฮ็ดเอาเนาะ
เออ เด็กน้อยเขาแข็งแรงใครอยู่ดอกวะ นี่มีฮอดบัว บัวตักหด แต่ว่าสายน้ำนี่เราสิไดปั๊มขึ้น เคียงสูบขึ้น สูบขึ้น ไปหดข้าวโพด เพราะว่าข้าวโพดมันอยู่ไกล โอ้ย อยู่ไกล ปลูกกล้วยนำหลังคู
หมากนี่ปลูกดินแก่นเลยมั้ง
นี่บักโง่เหี่ยวตัวนี้ โอ้ ใส่ตะข่ายแบบนี้ทั้งหมดเลย โอ้ย บักเขือแดง บักเขืออันคืนเหลือง คือบักเขืออีหยังวะ โพด บ่คั้นส้มไปขายเนี่ย
เอาเก็บเอาแม่ มาคั้นส้มอ่ะ
อันนี้บักโง่หิ้วเด้พี่น้อง โง่หิ้ว แล้วเอาเขาไปขายตลาดทุกมื้อติพ่อยายอะ ขายในบ้าน
ไปดอกเลย
บ่แก่เบิดติบักโง่หิ้วก็เลย ก็บ่ไปขายเนี่ย โง่แง่ว
เก็บไปคั้น
<laughs> พี่น้องมาออนซอนบักเขือเด้อบัดนี้ มาเก็บบักเขือไปคั้นส้มนะเฒ่า
เก็บเอาเลย
ใส่กะหล่ำ เอิ้นใส่บักเขียวปีเหงานั่นเฮาเนี่ย
เก็บเอา
บักเขือพันธุ์ใดเนี่ย
เฮ้ย เอาในไปหว่านพร้อม
เอาหน่วย อันจักหน่วยนั่นก็พอแล้ว
โอ้ย เอาใน เก็บเอาก็หลายๆ
นี่มาเก็บไปคั้นส้มห้วย เก็บเอาโลด เราบ่แพงดอก
ซื้อดิ
เราสิให้มันแห้งถิ่มเสียดาย
ว่า เอาโลด
เก็บเอา
เอาหยังใส่
พี่น้องเอ้ย ใส่หมวกนำข่อยนี่ก็ได้เนาะ
ของหยังเรานี่บ่มีเนาะ เก็บไปคั้นส้มเนี่ย ผู้ใดคั้นส้มเป็น
สิเอาไปคั้นใส่ผักอัน มีผักเขียวปีอยู่เหงาหนึ่ง ดกดก
ปั้นคั้นใส่ผักแป้นมันตัวแม่นสิ
แม่น มีผักแป้นอยู่ ผักแป้นใหญ่ ปลูกไว้หั่น ยายเราคือบ่คั้นไปขาย เฒ่าเวียก เฒ่าเวียกหลายเนาะ
เฮ็ดดังนี้
ยายเออคั้น เออ แล้วคั้นส้มแซ่บ
นั่นแหละ พอแล้ว เต็มแล้ว
เออ เชื่อว่าพ่อ โอ้ หลายๆ เลย ได้กัน
พื้นแล้วคั้น
ขายยายพี่ยายน้องไปตัว
เก็บเอาได้แหละ สิเก็บ
ไว้เตือน ต้นทุเรียนนะ
ทุเรียนเตี้ย ได้อยู่ คันน้ำหลาย มีน้ำมันก็ได้
เรียนพวกเขากันไว้เป็นว่า 200 300 ตรงนี้
ทุเรียนนี่มันต้องน้ำ พ่อเด้
ก็หดเอาตัว
เออ
ตามมันใหญ่เขาก็หด
อันนี้บักพริก บักพริกลาวสิโละแล้วล่ะ สังเกตเบิ่ง ลาวสิปลูกแนวใหม่ ลมเบียดเบียดพี่น้อง
เต็มแล้ว
ทางพุ่นมันป่าบักอือเด้อนั่น ปลูกแกมกล้วยทางพุ่นเนาะ ไปบ่ฮอดพี่น้อง ลืมว่ามันบ่มีหยัง นี่แม่เก็บเอาแล้วก็เอาหมดได้ไหม เสียดายเนี่ย มันเน่า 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 ตาขอผักอีตู่เนี่ย
เอาหักไปเลย
นี่ ที่เอาไปปลูกไหม ที่เอาเม็ดมันนี่ไหม เม็ดแก่มันนี่ไหมตา
ไป หักเอาเลย
นี่ เดี๋ยวไปหว่านเนี่ย
มันขูเหรอติ
นี่มันสิเกิดบ่
เกิด ถืกฝน ขูไป
นี่ จังสิ จังสิ
หมู่แห้งมันขูแล้ว หมู่นี่ตั้นนี่ขูนี่
หมู่นี่นะ
เอา ได้อยู่ หมู่นี่ นี่ หมู่นี่มันแก่แล้วนี่
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
อ่ะ พอละครับ อ่ะ พอละ เอานั่นล่ะ
ข้างคุณกันหลายพุ่น ข้างคุณ
เอาไปหว่าน
ยัดใส่กันนี่ก็
มันยังอยู่ในมันจำเลยล่ะ หมู่นี่ขูแล้ว
เกิด เออ
จักน้อยก็
เกิดตึ๊บขึ้น
เกิดเบี้ยน้อยเต็มขึ้น
ไป ไปย้ายไปพุ่นมา ขึ้นไป ลงข้างเทิง ผักหิน
บักเขือพอซุปบ่มีตินอนนี่ เก็บบักเขือไปซุป ซื้อนำลาว ตาเก็บไปข่อยจัก 20 บาทนะหมดเลย
โอ้ย เก็บบ่ลง บ่ได้ซื้อ